สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปกินส้มตำร้านใหม่แถวบ้านเหมือนเดิม แต่หลังจาก ไปส่งพี่เขยก่อนนะ เพราะว่าเราต้องส่งพี่เขยกลับญี่ปุ่น ก็ได้ล่ำลาเออโบกไม้โบกมือกันสักนิดสักหน่อย เออระวังระวังตกบันได อ่ะอ่ะไป
มาแล้วมากันต่อที่ลาบเป็ดยโสนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือรายการที่เรา
บอกชื่อร้านเขาด้วยสิ
ชื่อร้านต่าย ร้านต่ายลาบยโส อันนี้ก็คือเมนูอาหารที่เรากินวันนี้เยอะมากกินกันสี่ห้าคนมาอย่างแรกปากเป็ด
อืม ประเดิมปักเป็ด เนื้อลาย ส้มตำปูปลาร้าลาบทอด แล้วก็มีปีกไก่ทอด แล้วก็
นี่
เออมันแซ่บมากเลยนะปลาร้าก็นัวนี่ไส้ย่าง เด็ดสั่งมาสาม
จุยซี่มาก
อืม ปักเป็ดสั่งมาสาม เนื้อลายสั่งมาสาม กินให้พุงแตก ต้มแซ่บ
ใช่
พุงแตก
แล้ว แล้วเราก็มีจุ่มจิ๋มด้วย
จิ้มจุ่ม
<laughs> แล้วก็กินข้าวเหนียวซัด
กินข้าวเหนียวชาม มากินส้มตำยะแต่ข้าวเหนียวจ้า
สี่ห่อ ปากเป็ดนี่คือจานที่สองนะ
ปักเป็ดเด็ด วันนั้นเราก็หมดไปพันสามแปดสิบ